สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่อง ยูทูบ แอวา Iceland นะคะ วันนี้ว่าพามาเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ขับรถออกจากบ้านแอว่าก็ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงค่ะ มาถึงที่นี่ ในเมืองนี้ก็จะเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ชื่อว่าเมืองEyrarbakka นี่ค่ะ บ้านก็จะเป็นส่วนมากเป็นบ้านโบราณที่สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆนะคะ บ้านร้อยกว่าปีก็มี ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเลยนะคะ เนี่ยบ้านหลังเนี้ย ดูนะคะ บ้านหลังที่เขาทำใหม่นะคะ แต่เขาอนุรักษ์แบบเดิม ก็มีเยอะ ที่นี่จะไม่ค่อยมีตึกนะคะ จะมีบ้านคนแก่ที่เป็นที่เป็นตึกปูนนะคะ นอกนั้นนะว่าก็ไม่เห็นเยอะนะคะ บ้านที่เป็นปูนแบบเป็นตึก เนี่ยค่ะ หมู่บ้านเล็กๆนะคะ นี่ตอนกลางวันที่ว่าไปนะคะ ไม่มีคนเลยนะคะ คนเขาก็จะอยู่บ้านใครบ้านมัน เพราะว่าอากาศเห็นมันแดดๆอย่างนี้แต่มันก็หนาวนะคะ มันก็หนาวเย็น เนี่ยค่ะ เป็นเรื่องปกติของประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ที่ไม่มีคนออกมาเดินเพ่นพ่าน ถ้าไม่มีกิจกรรมหรือว่างานประจำเมือง หรือว่างานนัดพบอะไรต่างๆนานาเนี่ยค่ะ จะไม่มีใครออกมาเดินวุ่นวายข้างนอกนะคะ ก็คือฝรั่งเขาอยู่บ้านใครบ้านมัน นี่ค่ะ บ้านส่วนใหญ่นะคะ นี่จะเป็นบ้านเก่า บางบ้านก็เป็นบ้านจากพิพิธภัณฑ์ที่เขายกมานะคะ ที่เขาไปประมูลมาแล้วก็ยกมาตั้งในเมืองนี้เลยนะคะ หรือบ้านเก่าที่เป็นเจ้าของเก่าแก่ เขาก็จะมีแบบ เอ่อ พิพิธภัณฑ์อนุรักษ์บ้านเก่าให้คำปรึกษาว่าจะซ่อมแซมยังไงนะคะ เขาอนุรักษ์จริงๆ นี่ค่ะ หลังคาแดงๆข้างหน้านี้นะคะ อันนี้เป็น เกสต์เฮาส์นะคะ แถวนี้เป็นเกสต์เฮาส์ที่แฟนในว่าแล้วก็ลูกว่าเขาเคยมานอนที่นี่ บ้านสีดำเนี่ยนะคะ นี่เก่าแก่จริงๆนะคะ ข้างในนี่ก็เล็กๆ บ้านหลังเล็กๆ ฝรั่งเขาเรียกบ้านหลังเล็กๆว่าบ้านตุ๊กตานะคะ ดูความเก่าแก่มีจริงนะคะ นี่ค่ะ บ้านตุ๊กตา สวยงามตามท้องเรื่องของประเทศไอซ์แลนด์นะคะ เดี๋ยวว่าจะให้ดูบ้านเพื่อนในว่านะคะ บ้านหลังสีแดง นี่ค่ะ เขาเป็นเพื่อนในว่าเพราะว่าเขาสวดมนต์นะคะ เขาสวดมนต์หนำโยกับแฟนในว่า นี่ค่ะ นี่สุดหมู่บ้านแล้วนะคะ มี มีแค่นี้ค่ะ มีถนนเส้นหลักสายเดียว นอกนั้นก็ถนนเข้าซอยเล็กๆ ตาม ตามซอยบ้านใครบ้านมัน มีแค่นี้จริงๆค่ะ หมดหมู่บ้านแล้ว นี่ค่ะ ไอซ์แลนด์เขาอยู่กันแบบสงบนะคะ เงียบ สะดวกสบายทุกอย่าง แต่ถ้าใครไม่ ไม่ชอบความแบบวุ่นวายในเมืองเขาก็จะมาอยู่ที่บ้านนอกนะคะ เงียบๆ คลิปนี้นะคะ ไอ้ว่าจะต้องฝากเอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวไอ้ว่าจะทำคลิปใหม่ลงมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นโบสถ์ประจำเมืองนะคะ สวยงามค่ะ ยังไงก็ต้องฝากให้เพื่อนๆช่วยติดตามช่อง ยูทูบ ให้ว่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวทำคลิปหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ